ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวรถบิ๊กไบค์ของ Honda ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจสอบถามกันเข้ามาถึง CBR 650R Sport Full Fairing และ CB 650R Neo Sport Cafe ว่าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปโฉมดีไซน์ใหม่หรือไม่ โดยเฉพาะในช่วง fairing ท้ายที่หลายคนอยากให้มีการปรับดีไซน์ให้มันยาวขึ้น ก็เลยสอบถามกันเข้ามาจำนวนมากครับว่า ปีนี้จะมีการเปลี่ยนโฉมใหม่ให้กับ CBR 650R หรือไม่อย่างไร ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า Honda ได้มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ในช่วงท้ายให้กับ CBR 650R และ CB 650R ไปแล้ว ในช่วงปลายปี 2563 ที่ผ่านมา โดย Honda Motor ญี่ปุ่นได้มีการเปิดตัวเป็นครั้งแรกวันที่ 11 ธันวาคม 2563 และก็วางขายในช่วงวันที่ 28 มกราคม 2564 ขณะที่เมืองไทยของเรานั้น Honda ได้มีการวางจำหน่าย CBR 650R และ CB 650R ปี 2021 ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคม 2563 แต่ว่ามีการให้ข่าวกับสื่อมวลชนในช่วงต้นเดือนมกราคม 2564 โดย Honda ยังคงเครื่องยนต์แบบ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ 648 ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุดเท่าเดิมครับ 95.13 แรงม้าที่ 12,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 63 นิวตันเมตร ที่ 8,500 รอบต่อนาที ของเดิม 64 นิวตันเมตรครับ ลดลงไป 1 นิวตันเมตร Honda ได้มีการปรับดีไซน์ fairing ท้ายใหม่ ให้มีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ขณะที่บังโคลนหลังก็มีการปรับใหม่เช่นกัน เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้มากขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าหลายคนดูแล้วอาจจะเหมือนเดิมครับ ดูผ่านๆก็แยกไม่ค่อยออกครับว่าดีไซน์ใหม่กับดีไซน์เก่านั้นแตกต่างกันอย่างไร ต้องมาจอดเทียบกันดูถึงจะรู้ ชุดเรือนไมล์แบบ Full LCD มีการขยายตัวเลขตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้น ปรับมุมการส่องสว่างพื้นหลังให้มองเห็นชัดเจนมากขึ้น โช้คอัพหน้า Upside Down นะครับดูแล้วไม่แตกต่าง แต่ว่าภายในมีการปรับปรุงลูกสูบให้ใหญ่ขึ้น ของเดิมนะครับเป็น Upside Down ของ Showa SFF รุ่นใหม่ SFF BP ก็คือลูกสูบภายในมีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเอง ขนาดแกน 41 มิลลิเมตรเท่าเดิมครับ และได้มีการเพิ่มเติมช่องชาร์จแบตเตอรี่มือถือ USB-C ซ่อนไว้อยู่ใต้เบาะนั่ง ในขณะที่รูปโฉมดีไซน์ชุด Full Fairing หน้าก็ยังคงเหมือนเดิม ไฟหน้าไฟเลี้ยว ถังน้ำมันก็ยังคงเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนช่วงท้ายเพียงนิดหน่อยเท่านั้น แต่ว่าหลายคนนะครับไม่คุ้นตาและก็ไม่ทราบข่าว สรุปก็คือว่า Honda ได้มีการปรับดีไซน์ช่วงท้าย ก็คือบังโคลนท้าย fairing ท้ายใหม่แล้ว ออกจำหน่ายในเมืองไทยตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา นับถึงวันนี้ก็เป็นเวลา 7-8 เดือนแล้วครับ ดังนั้นคำถามที่ว่า CBR 650R นั้น จะมีการปรับโฉมใหม่ในปีนี้หรือไม่ ไม่มีอย่างแน่นอน คงต้องมาลุ้นกันในช่วงปีหน้าอีกครั้งหนึ่งครับว่า Honda จะมีการปรับโฉมเปลี่ยนแปลงดีไซน์หรือไม่ อย่างเร็วสุดก็คือปลายปี 2565 ครับ เพราะฉะนั้นในช่วง 1 ปีครึ่งนับจากนี้ไป จะไม่มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ของ CBR 650R หรือว่า CB 650R แต่อย่างใด ย้อนหลังกลับไปในงาน Motor Expo 2013 Honda ได้เปิดตัว CBR 650F และ CB 650F ขึ้นเป็นครั้งแรก โดยใช้เมืองไทยเป็นฐานผลิต 2 รุ่นนี้ส่งจำหน่ายไปยังตลาดทั่วโลก ผลก็ปรากฏว่ายอดจับจองของมันนั้นถล่มทลายเหนือความคาดหมาย และในปีแรกของการจำหน่ายก็คือปี 2557 CBR 650F และ CB 650F ทั้งสองรุ่น ก็สามารถทำยอดขายรถบิ๊กไบค์ได้สูงสุดอันดับที่ 1 ของตลาดเมืองไทยตั้งแต่ปีแรกที่ออกจำหน่าย นับถึงวันนี้ CBR 650R นั้นเป็นแชมป์ยอดนิยมอันดับที่ 1 มายาวนานถึง 6 ปีซ้อน ก็คือระหว่างปี 2557 ถึงปี 2562 จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วครับ CBR 500R 2 สูบเรียง 500 cc อีกรุ่นหนึ่ง มียอดขายแซงหน้าขึ้นมาอยู่อันดับที่ 1 ก็เลยส่งผลให้ CBR 650R นั้นตกไปอยู่ที่ 2 มันทำสถิติยอดขายสูงสุดมากกว่า 3,000 คันต่อปี แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วตัวเลขลดลงมานิดนึงครับ มาอยู่ที่ 2,300 คัน เพราะว่าปัญหาของโควิด -19 นั่นเอง อย่างไรก็ตาม แม้ว่า CBR 650R CB 650R จะมียอดขายที่สูงมาก แต่มันก็ถูกตำหนิเรื่องของแฟริงท้ายที่สั้นเกินไป มันคือรถบิ๊กไบค์ยอดนิยมที่มียอดขายสูงสุดอันดับหนึ่ง แต่มีคนติมากสุดอันดับหนึ่งเช่นกัน ซึ่งผมเองก็มีความเชื่อเหมือนกับทุกๆคนนะครับว่า ถ้า Honda มีการปรับดีไซน์ช่วงแฟริงท้าย ให้มันแหลมคมโฉบเฉี่ยวมากขึ้น และก็ยาวขึ้นกว่านี้หน่อยนึง ยอดขายของมันนั้นจะปรับเพิ่มสูงขึ้นอีกอย่างน้อยก็ 20-30%เลยทีเดียว เรื่องราวของ CBR 650R และ CB 650R จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ